มาครับ มาดูลายเครื่องบินกันหน่อยครับ โอ้โหจากขวาซ้ายขวาวะ เป็น ซ้ายบน ลงขวาล่างนะครับแต่ว่ามีทีมลงมาแล้วเป็นเดลต้าเอ็กครับ โอ้โหอย่างนี้โซนล่างๆไม่น่าถึงนะสนามกอล์ฟเซ็นทรัลอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โหบอกเลยว่า น่าจะหวดกันใกล้ๆก่อนแน่นอนครับฟรีดอมมาที่ทุ่งหญ้าหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ครับ ลงกันมาแล้วฟรีดอมครับ บัวครับบัวลงที่โอ้ลงตีเหล็กนะ แล้วเหมือนมีเพื่อนบ้านมาแล้วตรงนี้ครับคนนี้น่าจะชื่อแกล้งบ้าหรือเปล่าไม่ชัวร์นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แล้วก็นิว 7X ครับไอซ์สึครับ แล้วน่าจะเลี้ยวออกครับสำหรับบัวนะ เกมนี้ครับ โอ้โห แล้วได้ปืนครับได้ปืนปุ๊บลงทันทีหรือเปล่าครับนิว แล้วมีเสียงปืนครับแกล้งบ้าก็ได้ปืนเหมือนกันครับตรงนี้ครับ เอาแล้วนิวโดนยิงโอ้โหเกือบหมดหลอดได้เกือบมืดนิวบอกอีหยังวันนี้ โอ้ เจ็บจัดๆครับนิว แต่อยู่ค่อนข้างไกลนะขอดูทางด้านอื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเต้ก็ยังไม่มีอะไรครับ เซเวีย3คนครับบาชิเลียตรงนี้ครับโอ้โหโดนมาเดี๋ยวคูดเลือดแทบหมดหลอดแล้วรีวายเหมือนโดนยิงสวนมารีวายไม่มีปืนหรือเปล่าครับรีวายครับ เอาแล้วเหมือนเพื่อนยิงน็อกได้รีวายมาต่อยบอกขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยแล้วเรียบร้อยครับเป็นไซเบอร์ครับโอ้โหโดนแล้วรีวายเอ้ายังไม่ได้เก็บปืนนะโอ้โหยังหมัดโหน่งชูอยู่ตรงนี้แล้วไม่รอดครับโอ้โหรีวายเปลี่ยนเป็นปืนไม่ทันแล้วโดนพี่ซีโฟครับ เก็บออกจากเกมครับเซเวียตอนนี้เรา2คนครับเดี๋ยวคูดกับอีเลนครับ โอ้โห เปลี่ยนเป็นปืนไม่ทันครับหมัดโด่งชุนสาวใหญ่แล้วครับรีวายเมื่อกี้ โอ้โห แล้วเดอะคูดกดหัวแดงตรงนี้เราจะซ้ำจากเกมครับเป็นพี่ก้องครับตอนนี้ไซเบอร์เหลือ2คนครับน่าจะ 2-2 เท่ากันครับตอนนี้ครับ ซีโฟอยู่ไหนครับอยู่บ้านด้านบนครับ บ้านน่าจะบ้านเดียวกับแฟงครับตรงนี้ครับเซเวียจะเอาต่อหรือเปล่า เดอะคูดมาดมของครับตรงนี้ครับ อ้าวน่าจะเอาสุดแต่โดนยิงต่อมาจากไกลๆครับเดอะคูดแล้วป่าเป้ไปเก็บออิมครับจากโยก้องครับได้มา1คิวครับตรงนี้ครับ โอ้โหโดนไกลๆตอดมาขออนุญาตไปดูโซนป่าเป้นะครับ ตรงนี้ปะทะกันเลยหรือเปล่าแล้วโอ้โหมดนะโดนกดครับตรงนี้ครับ มีไก่มดนะมดนะโดนชาร์จมดนะแต่ว่าโอ้โหสวนมาได้ครับมดนะครับ เดี๋ยวฮีโร่ไปเก็บโยก้องครับออกจากเกมไป โอ้โหตอนนี้โยกล้องเหลือกัน2คนครับ เป็นพีเซียคอสนะที่อยู่ วิวดูอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ได้เข้าไปช่วยเพื่อนนะครับตรงนี้ แล้วโมด้าเห็นหรือเปล่าครับ โมด้า แล้วโมด้าเจอครับบอกเพื่อนมันอยู่ตรงนั้นเพื่อนแล้วโมด้ากดไปกดไปไม่น็อกครับโอ้โห ระยะมันไกลไปหน่อยครับ โอ้โหเกือบน็อกนะ แล้วโมนาก็เจอเหมือนครับหลังเสาไฟหลังเสาไฟแล้วหัวเห็ดไปเก็บอีเลนตอนนี้เซเวียเหลือคนเดียวแล้วโอ้โหเซเวีย โอ้ยังไงดีครับเดอะคูดครับตรงนี้ครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมางงไปหมดแล้วครับตอนจับไปบวกโอ้โห กลับไปดูอีกรอบครับ ขอตามติดชีวิตเดอะคูดหน่อยครับตรงนี้ครับคนเดียวจากเซเวียครับ น่าจะโดนฟรีดอมไหลเข้ามานะตรงนี้ จากที่ตอนแรกบวกกับไซเบอร์ครับ โอ้ยปวดคอ เดี๋ยวคูดครับ แล้วพี่เซียคอสเอาไปสวนป่าเป้มาได้ครับโอ้โหเสียมดนะไปหนึ่งแล้วตรงนี้โมด้าเข้ามาชิดโมด้าจะโดนสวนหรือเปล่าแล้วโมด้ากดไปตรงนี้ครับไม่รอดครับเป็นสินาอีมครับเหลือแค่พีเซียคอสคนเดียว PCA คอสตรงนี้คนเดียวจะทำยังไงครับป่าเป้เหลือก็3คน แล้วโดนยิงต่อมาตรงนี้โอ้โหเกือบครับโอ้โหยังไม่น็อกครับไม่ใช่ยังไม่น็อกยังไม่ตายครับเพราะว่าเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับสำหรับ PCA คอส พันยาขึ้นมาก่อนแล้วโถมมาแล้วโถมมาแล้วแล้วพีเซียโอ้โห เจ็บวะน่ะเจ็บวะน่ะจะย้ำเลยไหมย้ำเลยไหมโอ้โหแล้วไม่ไหวครับเป็นคารุมะครับโอ้คารุมะเกือบน็อกครับเมื่อกี้ โอ้แต่ยังคมครับแล้วฮาร์ดี้ไปเก็บไซเบอร์เอ้า ไซเบอร์บอกทำไมเป็นกูว่าโอ้เดอะคูดบอก เนียนอยู่ครับตรงนี้ครับไปเจอกับไซเบอร์ก่อนครับสำหรับบีดอมครับแล้วเดอะคูดเห็นตรงนี้กดเน้นๆกดเน้นๆตรงนี้ไม่น็อกครับเปิดตำแหน่งแล้วครับสำหรับเดอะคูด ยังไงดีครับตรงนี้ เอาแล้วเดี๋ยวคูดเห็นโล่งๆแบบนี้ได้ไหมครับ ยังครับยังนิ่งอยู่ครับสำหรับเดอะคูด โอ้โหเดอะคูดมุมสวยจัดๆตรงนี้เอาฟรีไหมแล้วกดไปกดไปยังไงโอ้โหแล้วเขากายวอลทันครับเปิดตำแหน่งแล้วเดอะคูดเดอะคูดกดไปอีก เข้าไปไม่เยอะครับ โอ้ไม่ดีแล้วเดอะคูดตรงนี้ครับ โอ้โหเลือกที่จะอ้อมขวาครับมาเอาตัวเดียวก่อนหรือเปล่าเดอะคูดตัดสินใจดีครับ แล้วเลือกจะมาเอาขวาตรงนี้กดไปกดไปสวนอยู่โอ้โหแต่ไม่ไหวครับ โอ้โหโดนยิงต่อมาก่อนสำหรับเดอะคูดครับ เป็นฟรีดอมครับตอนนี้ครับได้มา4 kill แล้วครับ โอ้แล้ววงมันกึ่งกลางนะมีน้ำผ่ากลางครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปฝั่งไหนครับวงนี้ YLG เสียไป1ครับจอแดนไปโดนตรงไหนมาครับตอนนี้เลยหรือเปล่าครับ น่าจะโดน XXL นะ หรือเปล่าหรือว่าเป็น น่าจะเป็น XL หรือว่าโฮป ใครกันแน่ งงไปหมดน่าจะเป็นโฮปมากกว่าครับเพราะตรงนี้เหมือนเห็นครับสำหรับซามูเอล เสียกันไป3ทีครับตอนนี้ครับ ป่าเป้อยู่กันนอกวงเอ้าแล้วยืนทำอะไรกัน2คนครับเนี่ยโมด้าคารุมะครับหลุดหรือเปล่า เอ้า นิ่งไป2ครับตรงนี้ครับ ฟูโตะครับ เลือกมูฟมาเล่นพื้นที่ด้านซ้ายครับฝั่งสนามกอล์ฟลงหินอ่อนครับสำหรับฟุโตะครับ เลือกตัดสินใจมาเล่นฝั่งนี้นะXXL อยู่ที่เซ็นทรัลครับ เดินเล่นกันอยู่ในห้างครับตรงนี้ เห็นไปเลยเกมเมอร์ครับ เดี๋ยวตาเอ็กนี่ยังไม่ได้ปะทะกับใครครับเกมนี้ครับ ยังวิวมองหากันอยู่ กลัวครับแล้วเหมือนมีคนมาเยี่ยมหรือเปล่าตรงนี้ไอสึว่าไงโอ้โหลงน้ำไปก่อนหนึ่งครับร้อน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 แล้วแกล้งบ้ามาอ้าววิ่งสวนแกล้งบ้ายังไงแล้วโดนสวนน็อกมาครับโอ้โหแกล้งบ้าแล้วเรียบร้อยเป็นฟูโตะออนไฟครับ แล้วออนไฟก็โดนสวนเหมือนกันตรงนี้ยังไงไอสึสวนไอสึสวนไอสึสวนแล้วไม่ไหวครับเป็นฟูโตะครับโอ้โหขอดูมุมฟูโตะหน่อย แล้วชัดอัพชัดอัพเลือดน้อยเลือดน้อยอ้าวแล้วเรียบร้อยครับเป็นฟูโตะครับ สู่ขีดครับตรงนี้โอ้โหเป็น เป็นบัวนะสล็อตของบูมเอ็มจีครับ เป็นฟูโตะไปได้ครับ เสียแกล้งบ้าไป1คนครับอ่านว่าแกล้งบ้าวะใช่ไหม มีใครรู้บอกผมหน่อยนะว่าใช่แกล้งบ้าหรือเปล่านะผมกลัวมัวแล้วลูกแกตบีครับ ไปได้ใครมา1คิวครับตรงนี้เป็นแสนดีหรือเปล่า อาจจะเป็นแสนดีครับจาก Emperor Gamer ครับ โอ้โหแล้ววงไปฝั่งโลงหินอ่อนจริงๆเลยครับ อ๋อบอกเลย แล้วตรงนี้ หัวเห็ดนิ่งๆอยู่น่าจะมีปะทะแน่นอนครับ ฮาร์ดี้อ้อมอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เอาแล้วแบ็คครับโดนน็อกไปก่อนโอ้โหแบ็คจะโดนซ้ำหรือเปล่าตรงนี้ยังไง โอ้บูโดต้องรีบมาครับบูโดต้องรีบมาดึงเพื่อนกันครับแล้วน่าจะดึงได้ไม่ยากครับ แล้วโอ้โห XXL4T ไปเก็บ YLG ครับหมดตี้ครับ โอ้โห4คิวเน้นๆมาดูไฟของฟรีดอมกันก่อนครับ แล้วเจอฮาร์ดี้กดฮาร์ดี้กดไป ยังไม่น็อกแล้วมีคนยิงขวาหน้าต่างบนครับ ขวาหน้าต่างบน แล้วยังกดอยู่บูโน่จะมีไอ้วอลบังอยู่ครับ แล้วอยู่นอกวงนะครับตรงนี้บูโน่กดต่อแล้วเรียบร้อยครับ เอาแล้วเอาต่อบูโน่เอาเยอะแล้วบูโน่ครับ โอ้โห เอาเยอะจัดๆครับ เป็นโฮปนะที่ไปอีกหนึ่งทีมตรงนี้ครับ แล้วต้องรีบเข้าวงครับสำหรับฟรีดอมครับ ถ้าดักแล้วได้แบบนี้ก็คุ้มครับ โอ้โหแล้วไม่เสียใครด้วย มาดู XXL for Team มาหน่อยครับได้เพิ่มมา4คิวว่าฟอร์ซี่2และรีเวิร์สอีก2โอ้โหแต่ฟรีดอมนี่8คิวเข้าไปแล้วครับ2ทีมเต็มๆครับ เดี๋ยวตาเอ็กครับมีรีเจนครับได้เพิ่มมาอีก1คิวครับน่าจะเป็นวิวนูบนะ วิวนูบจากเอ็มเพลเลอร์เกมเมอร์ครับ ยังอยู่ในวงนะสำหรับเดลต้าเอ็กครับไม่มีปัญหาอะไรครับแต่วงหน้านี่ถ้าข้ามฝั่งก็น่าจะลำบากอยู่สำหรับเดลต้าเอ็กครับ แล้ว EG ตรงนี้เหมือนจะโดนยัดครับโอ้โหลิทโอ้โหแล้วลิทไม่รอดครับเหลือโพไซดอนคนเดียวเอาข้ามฝั่งมาแล้วครับโพไซดอนข้ามมาฝั่งนี้เฉยเลยครับแล้ววงโอ้โหไปฝั่งดูจริงๆด้วยครับ แล้วฟอร์เกตไปเก็บลิฟต์มาจากเกมครับตอนนี้โอ้โหได้เพิ่มมาอีก1 kill สำหรับ XXL for Team 5 kill ครับตรงนี้ครับ แล้วเหมือนโดนด้านโน้นยิงต่อมาครับสำหรับฟอร์เกต แล้วใครมันยิงอยู่บนสะพานนะขอเช็คแล้วฟอร์เกตไปเก็บฟรีดอมแบ็กครับ ขอดูฟรีดอมหน่อยฟรีดอมอยู่ไหน เอาแล้วฟอร์ซี่ก็โดนสวนเหมือนกันครับหยอดอะไรก็ไม่รู้ครับไปครับตรงนี้แล้วเอาฟอร์ยูโดนน็อกครับ แล้วยังไงดีครับฟอร์ซี่ต้องกลับมาดึงนะครับ โอ้แล้วโล่งนะตรงนี้ครับขาจะโผล่หรือเปล่า แล้วจะยิงสวนครับเป็นฟรีดอมตรงนี้ครับแล้วหัวเห็ดกดไปโอ้โหเม็ด3เม็ดเน้นๆครับ เอาแล้วโดนสวนเหมือนกันครับฮาร์ดี้ สแปม ice wall ไปก่อนกด ice wall ไปกด ice wall ไปแล้วแตกครับโอ้โห2ฟรีดอมจะเอาครับอยากได้ครับฟรีดอมเอ้า แล้วใครน็อกอยู่ครับ แล้วจะซ้ำแล้วเรียบร้อยครับเป็นรีเวิร์สครับบูโน่ซ้ำรีเวิร์สจากเกมไป แล้วฮาร์ดี้บอกรอไม่ไหวนะครับพอดุมดาบไฟวิ่งชาร์จมาเปลี่ยนปืนเอ้าแต่หลังเข้า โอ้โหต้องมันยาวฮาร์ดี้บอกไม่พันแล้วโว้ยโมโหแต่ต้องพันครับและเรียบร้อยครับฮาร์ดี้ครับเอ้าแล้วเหลือแค่คนเดียวเป็นหัวเห็ดตรงนี้กับ XXL หัวเห็ดยังไงครับ 1-1 1-1 กับ XXL 4 ทีหัวเห็ดกระโดดยิงเอ้าต่างคนต่างโดนยิงเป็นใครยังไงลูกซองเข้าช็อตนี้แล้วเป็นหัวเห็ดครับโอ้โห ยิงเลือดสาดครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วเก็บ XXL 4 ทีว่าจากเกมครับ12 คิวเข้าไปแล้วสำหรับฟรีดอมครับโอ้โหเอาเรื่องครับเกมนี้ครับ เอาแล้วมีใครมาสะพานครับตรงนี้อาจจะเรียบร้อยครับเก็บโพไซดอนครับไปอีกหนึ่ง อุ้ยฟรีดอมมาดีอีกแล้วครับเกมนี้อาจจะโดนต่อไปจากด้านบนหัวเห็ดแล้วเรียบร้อยครับน็อกไปครับตรงนี้ครับรีบกลางไอวอลมาก่อนสำหรับบูโน่ โอ้เหลือการ4ทีมสุดท้ายครับปะเป้เหลือ3คนครับตรงนี้แล้วเป็นฮีโร่ครับโดนหัวเห็ดครับเก็บออกจากเกมครับเอ้าแล้วหลังครับเอาเรียบ โดนลุมยิงครับปะเป้ครับ โอ้โหหลายทางเหลือเกินครับ แล้วตรงนี้ฮาร์ดี้น็อกอีกแล้วครับล้มไม่พักฮาร์ดี้บอกโอ้ยขอคานหน่อยเดินไม่ไหวแล้วเพื่อน เดินไม่ไหวแล้วเพื่อน ดึงหน่อยเพื่อน เดี๋ยวน่าจะดึงได้ไม่ยากครับสำหรับฮาร์ดี้ครับโอ้โหแล้ววงยังอยู่ในวงอยู่นะสำหรับฟรีดอมครับ บัวเหลือกัน2คนครับ นิว 7X กับไอซ์ เดี๋ยวตา X ครบ4ครับ แล้วเจอด้านล่างครับโอ้โหกดไปพิกเตอร์ยังไงกดอีกกดไม่พักโอ้โหแล้ว damage ขึ้นรัวๆแล้วไม่น่ารอดครับแล้ว3ดิวเซเว่นเอ็กซ์จากเกมไปเหลือแค่คนเดียวน่าจะเป็นไอซ์เซอร์ครับจากสล็อตของบูเอ็มจี โอ้โหย่อครับสายย่อสายย่อสายย่อแล้วจะสวนนี่โอ้จังครับแล้วโดนสองทางตรงนี้ไหวหรือเปล่าครับไอซ์เซอร์แล้ววงเจ็บด้วยครับ โอ้ไอซ์เซอร์จะออกได้มันจะสวนหน่อยไหมสักแล้วสวนได้ครับ โอ้แต่เขามีเยอะครับไม่น่ารอดครับไปครับน่าจะโดนหมอกกินตายเลยครับ โอ้ตอนนี้เหลือกัน2ทีมครับ4โอ้โหไม่น็อกนะหรือว่าน็อกวะ น่าจะเป็นเลเจนนะที่น็อกครับแล้วดึงขึ้นมาได้ครับ4-3ครับ วงเข้าหาโอ้โหไม่ได้เข้าหาใครนะครับออกพื้นที่โล่งครับ4-3ครับฟรีดอม16 kill ว่าไปแล้วถามจริง แล้วกดไปตรงนี้ฮาร์ดี้ครับโอ้โหส่งใครลงไปแล้วซ้ำรีเจนถึงเกมไหมครับตอนนี้3-3ครับโอ้โหฮาร์ดี้เอาจัดจัดนะเกมนี้ครับ โอ้โหยังไง ฟรีดอมกับเดลต้าเอ็กครับ2ทีมใหญ่ครับแล้วโดนตอดมาฮาร์ดี้โล่งไปหน่อยหรือเปล่าลูกยังไงดีโอ้โหแต่ว่ายังหลบมาได้ครับ จะเป็นบูโน่แล้วเอาบูโน่ได้น็อกครับแล้ว3ลูกแอนวีจะเกมไปตอนนี้สถานการณ์พลิกครับเหลือ3-2เท่านั้นครับ โอ้ฟรีดอมมาดีจัดครับหัวเห็ดโดนไปครึ่งหลอดไปครึ่งครับเกินแล้วตรงนี้ครับแล้วเรียบร้อยครับ โอ้จะ2-2หรือเปล่ายังไง บูโน่กับฮาร์ดี้ครับเดลต้าเอ็กเป็นฟิกเซอร์กับไกนะแล้วตัวไปครึ่งหลอดยังไงดียังไงดียังไง โอ้แล้วจะเนียนพันยาครับวิ่งครับหน้าขาวครับครีมอะไรกันครับเนี่ย โอ้แล้วพันยาตรงนี้ครับไม่ดีหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าแล้วจะสวนบูโน่จะสวนโอ้โหแล้วบูโน่ไม่รอดตอนนี้เหลือฮาร์ดี้คนเดียวเอาแล้วฮาร์ดี้ trade ได้ครับเอ้า งงอะไรกันครับเนี่ย โอ้ฟรีดอมกี่ kill วะเนี่ยโอ้ขอนับแป๊บ โอ้โหฟรีดอมอย่างนี้20 kill ครับเกมเดียว20 kill ครับถามจริง โอ้โหฟรีดอมครับเก็บแชมป์เกมสุดท้ายไปได้แล้วยิงไปทั้งหมด20 kill ครับ โอ้อะไรกันครับเนี่ย อุ้ย ฟรีดอมครับ โอ้ ฮาร์ดี้กับแบ็คนี่คนละ8เลยนะ โอ้โหเกินก็บอกเลยว่าเกิน โอ้เอาจะจัดกับฟรีดอมครับที่2เป็นเดลต้าเอ็กครับเก็บไปได้ทั้งหมด3 kill ครับ ตอนแรก4-3นะหรือเปล่าวะ4-3ครับแล้วก็เหลือ3-3แล้วก็เหลือ3-2แล้วก็เหลือ2-2แล้วก็เหลือ1-1งงไปหมดโอ้โหคู่ดีครับ อุแต่ฟรีดอมเฉียบจริงครับเกมนี้ ที่3เป็นบัวครับมาในสล็อตของ BMG นะได้ไปทั้งหมด3 kill ครับจบอันดับ3ครับ ที่ 4 เป็นปาเป้ครับผมปาเป้ top 5 3เกมเลยนะปาเป้นะครับ โอ้เอาเรื่องครับเก็บไปทั้งหมด4 kill ครับ จบอันดับ 4ที่ 5 เป็น Emperor Gamer ครับไม่ได้ kill ครับ 6 เป็น XXL for Team ครับได้มาทั้งหมด6 kill ครับ7เป็น Hope 2ครับ Hope 2ได้มา1 kill จากซามูเอลครับ8เป็น YLG ครับไม่ได้ kill ครับ9เป็นฟูโตะฟูโตะได้มา1 kill